รีบหาด่วนรับซื้อเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้าชุดนี้ สามหมื่น บาทใครมีผมยินดีรับซื้อนะครับ
สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ แอท ไซน์ บี เอ เอ็น เค ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้ากับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆนะครับใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญสิบบาทครับนี่คือเหรียญสิบบาทครับรัชกาลที่เก้าครับท่านใดเคยมีท่านใดเคยเห็นท่านใดเคยใช้รบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับท่านใดเคยมีท่านใดเคยเห็นท่านใดเคยใช้รบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับเพราะเหรียญที่ผมเอามาให้เพื่อนๆดูนี้เป็นเหรียญที่พี่ๆใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะครับแต่เพื่อนๆพี่ๆไม่เคยสังเกตครับบอกเลยครับเพื่อนๆพี่ๆไม่เคยสังเกตว่ามันมีเหรียญสิบแบบนี้หลงอยู่ตามบ้านของเพื่อนๆด้วยใครมีแบบนี้นะครับผมยินดีรับซื้อนะชุดนี้นะครับรับเงินไปถึง สามหมื่น บาทนะท่านใดอยากจะโชคดีแบบพี่ท่านนี้นะครับดูให้จบดูให้จบใครมีเหรียญสิบบาทรุ่นนี้รบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับมาครับมาครับเดี๋ยวขอทักทายก่อนขอแชร์ก่อนนะครับใครแชร์ขอให้รวยนะครับใครแชร์ให้ผมขอให้รวยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่านะครับเหรียญเก่านะครับเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากจะขายเนี่ย add ไลน์ ไอ ดี ได้ตามหน้าจอแล้วลองส่งรูปเพื่อนๆเนี่ยมาประเมินราคาของของท่านมีราคาผมจะรีบตอบกลับทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดของเพื่อนๆยังไม่มีราคากราบขออภัยมาณที่นี้นะครับขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวนะไลน์มันเยอะมากๆมันตอบไม่ทันจริงๆครับเดี๋ยวขอทักทายก่อนนะฮะ สวัสดีครับพี่ไพยนต์ครับสวัสดีพี่นิทัศน์ครับ สวัสดีพี่นาลีครับสวัสดีพี่มิตรครับ FC จากไต้หวันฮะสวัสดีพี่เดชดำรงครับสวัสดีพี่แอดสายรั่วครับสวัสดีพี่มินครับสวัสดีพี่วรรณามะกูดอินครับอ่าสวัสดีพี่แพทพาวเวอร์ครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีพี่มนตรีครับสวัสดี FC แฟนตัวยงทุกท่านกราบงามๆครับใครเข้ามาแล้วขอคนละไลค์คนละแชร์ครับเพื่อนๆพี่ๆครับอย่าลืมครับพี่ๆท่านใดมีแบบนี้ครับนี่คือเครื่องกระเบื้องเครื่องเบญจรงค์แบบนี้ถ้วยกระเบื้องแบบนี้ถ้วยกระปุกแบบนี้ผมยินดีรับซื้อนะครับนี่นี่นี่แบบนี้ยินดีรับซื้อให้ราคาดีแน่นอนราคามีตั้งแต่หลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านนะครับบางชิ้นงานเบญจรงค์แบบนี้ชิ้นเป็นล้านนะครับใครมีแบบนี้นะ add ไลน์ ไอ ดี เข้ามาได้นะครับนี่ถ้วยกระเบื้องแบบนี้เบญจรงค์ครับกาน้ำชาครับเพื่อนๆจ๋า พี่ๆจ๋าบ้านใดครับมีการน้ำชาแบบนี้ครับนี่การน้ำชาไว้ชงชากินครับมาขายผมได้อย่างนี้สมบูรณ์ใบละหมื่นอย่างนี้สมบูรณ์ใบละสามหมื่นใครมีนะครับแบบนี้ยินดีรับซื้อให้ราคาที่ยุติธรรมแน่นอนครับ add ไลน์ ไอ ดี เข้ามาได้นะเครื่องกระเบื้องนะครับลายคามนะครับเครื่องกระเบื้องเนี่ยที่เป็นลายคามแบบนี้ผมก็รับซื้อนะนี่นี่นี่กาใบใหญ่ถ้วยโถโอชามนะครับกระถางแจกันนะแบบนี้นะครับยินดีรับซื้อนะบางบ้านผมไปซื้อเนี่ยจ่ายทีเป็นสิบล้านนะครับบอกเลยบางบ้านผมจ่ายทีเป็นสิบล้านครับมาครับสวัสดี FC ทั้ง หนึ่งพันห้าร้อย ท่านครับพี่จ๋านี่นี่นี่น้องมีพานมาน้องมีพานมาใครบ้านใดครับมีเครื่องเงินแบบนี้ครับนี่คือเครื่องเงินครับมีเครื่องเงินเครื่องเงินถมด้วยทองแบบนี้อย่างที่น้องบอกผมยินดีรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองและโรงรับจำนำแน่นอนพานเงินพวกนี้ครับผมยินดีรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองและโรงรับจำนำแน่นอนใครมีพวกนี้นะครับอยากจะขายนึกถึงผมนะครับแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ add ไลน์ ไอ ดี ได้ตามหน้าจอครับฝากอีกหนึ่งเรื่องครับพี่ๆท่านใดครับบ้านใดครับมีพระบูชาครับไม่ว่าจะเป็นองค์เล็กองค์ใหญ่อยากจะแบ่งให้ผมเช่าบูชาสามารถ add ไลน์ ไอ ดี ได้นะสามารถ add ไลน์ ไอ ดี ได้ตามหน้าจอแล้วส่งรูปของเพื่อนเนี่ยมาประเมินราคาไม่แน่นะท่านอาจจะรับเงินล้านได้นะครับไม่แน่ครับมาครับมามามาเรามาดูนี่ด้วยสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทั้ง หนึ่งพันสี่ร้อย ท่านครับ สวัสดีพี่คนจนผู้ยิ่งใหญ่ครับสวัสดีพี่ชนครับสวัสดีพี่การเวลาครับพี่เดชดำรงบอกว่าแชร์แล้วพี่จ๋าช่วยน้องแชร์หน่อยช่วยน้องแชร์หน่อยพี่ๆทั้ง หนึ่งพันสี่ร้อย ท่านตอนนี้ครับกราบงามๆครับใครแชร์ขอให้รวยใครแชร์ขอให้คุณพระคุณเจ้าเนี่ยคุ้มครองขอให้ของแบบนี้ที่ผมกำลังตามหาไปหลงอยู่ตามบ้านเพื่อนๆครับแชร์ทั้งสองแพลตฟอร์มเลยครับทั้ง Facebook ทั้ง YouTube แชร์ไปจ้าแชร์ไปให้ญาติเราอยู่ว่าเฮ้ยเหรียญสิบบาทเนี่ยมันสามารถขายได้มันมีแบบที่สามารถขายได้ครับเดี๋ยวรอเพื่อนสักครู่ครับเดี๋ยวเรารอเพื่อนสักครู่ครับก่อนอื่นครับมีอะไรไหมเพื่อนๆดูครับนี่คือเหรียญสิบสตางค์ตราแผ่นดินครับ นี่คือเหรียญสิบสตางค์ตราแผ่นดินครับที่ผมประกาศรับซื้อครับเหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทฟังไม่ผิดแน่นอนครับเหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทสวัสดีพี่เนสุเนตรานะครับอินทิราชครับสวัสดีครับพี่ครับนี่ครับนี่คือเหรียญสิบตังค์ปีสองพันห้าร้อยครับใครมีเหรียญตราแผ่นดินรุ่นนี้ดูนะครับดูนะครับถ้าเป็นเหรียญสิบตังค์แบบนี้แล้วเป็นเนื้อทองเหลืองดูที่ผมบอกครับดูตามแบบที่ผมบอกครับเพื่อนๆพี่ๆดูนะครับนี่ครับเพื่อนๆเห็นไหมเลขหนึ่งห่างมันยาวลงมาเลขหนึ่งเนี่ยห่างมันโค้งออกมาใครที่มีเหรียญสิบสตางค์ตราแผ่นดินแบบนี้แล้วเป็นแบบนี้ผมรับซื้อครับเป็นแบบนี้ผมรับซื้อครับสภาพสวย หนึ่งหมื่น บาทครับนี่คือเหรียญสิบสตางค์ตราแผ่นดินครับท่านใดที่รู้แล้วครับว่าเหรียญสิบสตางค์ตราแผ่นดินขายได้อันละหมื่นเนี่ยต้องเป็นแบบหางยาวรบกวนพิมพ์คำว่ายาวแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับรบกวนพิมพ์คำว่ายาวแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับสวัสดีพี่สงกรานต์ครับอ่าแบบนี้นะครับผมยินดีรับซื้ออันละ หนึ่งหมื่น บาทครับ capture ครับ capture ครับท่านใดที่รู้แล้วครับพิมพ์คำว่ายาวแล้วกดหัวใจรัวๆพี่จ๋าแชร์ยังสวัสดีพี่อาวุธครับพี่จ๋าแชร์หรือยังแชร์ให้น้องก่อนแชร์ไปครับแชร์ไปให้ทุกท่านรู้ว่าเฮ้ย แบบนี้มันอันละหมื่นนะแบบนี้เราขายได้อันละหนึ่งหมื่นบาทนะครับใครมีนะครับผมรับไม่อั้นฟังดีๆครับใครมีเหรียญตราแผ่นดินแบบนี้ประกาศตรงนี้เลยผมรับไม่อั้นครับอ่ามีคนกดยาวมาแล้วมีคนกดยาวมาแล้วไปครับเราก็ดำเนินการต่อครับนี่คือเหรียญหนึ่งบาทตราครุฑครับนี่คือเหรียญหนึ่งบาทตราครุฑปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดฟังให้ดีครับนี่คือเหรียญตราครุฑที่ผลิตขึ้นเป็นจำนวนหลายหลายล้านเหรียญผลิตขึ้นครับเป็นจำนวนหลายหลายล้านเหรียญแต่มีบางเหรียญครับที่สามารถขายได้อันละ หนึ่งหมื่น ฟังไม่ผิดแน่นอนครับมีบางเหรียญครับที่ขายได้อันละ หนึ่งหมื่น นี่คือเหรียญหนึ่งบาทตราครุฑปีสองห้าหนึ่งเจ็ดผลิตเยอะมากๆให้ดูหลายรอบเพราะมีพี่ๆหลายท่านนำมาขายอยู่เป็นประจำครับนำมาขายอยู่เป็นประจำนี่คือเหรียญหนึ่งบาทตราครุฑปั๊มด้านเดียวเพื่อนๆพี่ๆครับดูครับนี่คือเหรียญหนึ่งบาทตราครุฑแบบปั๊มด้านเดียวครับนี่ครับเห็นไหมครับปั๊มด้านเดียวแบบนี้สภาพเก่าๆแบบนี้สตาร์ทขั้นต่ำอันหนึ่งห้าพันฟังดีๆครับสตาร์ทขั้นต่ำเหรียญหนึ่งห้าพันดูนะครับเหรียญแบบนี้ถ้าปั๊มด้านเดียวจุดที่ผมบอกทุกทุกรอบคือคืออะไรครับเหรียญต้องมีขอบตั้งแบบนี้ครับเหรียญจะต้องมีขอบตั้งแบบนี้ต้องมีทุกเหรียญฟังดีๆครับต้องมีทุกเหรียญครับพี่จ๋าแชร์ให้น้องหน่อย พันหกร้อย ท่านกดแชร์ให้น้องหน่อยใครแชร์ขอให้รวยครับใครแชร์ขอให้รวยครับและนี่คือจุดที่หนึ่งนะครับขอบจะต้องตั้งจุดที่สองนะพื้นผิวตรงนี้ครับพื้นผิวบริเวณตรงนี้ครับจะไม่มีร่องรอยการเจียนะจะไม่มีร่องรอยการเจียออกนะครับอย่างที่ผมบอกแบบนี้หายากขายได้สภาพสวยๆอันละหมื่นมีทั้งแบบฝั่งพระเศียรแล้วก็แบบนี่ครับนี่ผมได้มาคู่หนึ่งผมได้มาคู่หนึ่งคู่นี้ซื้อมาหมื่นกว่าบาทคู่นี้ครับซื้อมาหมื่นกว่าบาทครับใครที่มีเหรียญหนึ่งบาทตราครุฑดูตามแบบที่ผมบอกครับ capture ครับ capture ครับท่านใด capture แล้วแล้วรู้แล้วว่าเหรียญหนึ่งบาทครุฑต้องเป็นแบบ พิมพ์ด้านเดียวรบกวนพิมพ์คำว่าด้านเดียวแล้วกดแชร์ให้ผมเลยครับรบกวนพิมพ์คำว่าด้านเดียวแล้วกดแชร์ให้ผมเลยครับสวัสดีพี่สมายครับ มาครับมาครับแบบนี้สภาพสวยผมรับซื้ออันละ หนึ่งหมื่น ใครมีนะครับเอามาแลกเงินได้อันละ หนึ่งหมื่น บาทครับ capture ครับ capture แล้วพิมพ์คำว่าหน้าเดียวแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับพิมพ์คำว่าหน้าเดียวแล้วกดแชร์ผมเลยครับความรู้ที่ผมมอบให้ทุกท่านจะได้วิ่งเข้าไปอยู่ในสมองของทุกท่านครับนะกราบงามๆครับพี่ๆท่านใดที่กดไลค์กดแชร์ครับใครแชร์ขอให้รวยนะจ๊ะใครแชร์ขอให้รวยครับอย่าลืมครับบ้านใดครับมีเหรียญจีนแบบนี้ครับนี่คือเหรียญจีนที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยว่าถ้าเกิดใครมีผมรับซื้อนะครับสตาร์ทที่เหรียญหนึ่ง สองพันห้าร้อย ถึงเหรียญละ ห้าพัน บาทนี่คือเหรียญต่างประเทศครับนี่แบบนี้ครับขวามือคือเหรียญนายพลหยวนซื้อไข่ครับซ้ายมือคือเหรียญที่อยู่ในยุคล่าอาณานิคมของอังกฤษครับนี่ขวามืออันละ สองพันห้าร้อย ถึงอันละ สามแสน ซ้ายมือ สองพันห้าร้อย ถึง สามแสน ครับมีหลากหลายแบบมีหลากหลายแบบอ่ะพี่ๆดูพี่ๆดูก่อนสวัสดีพี่ๆทั้ง หนึ่งพันแปดร้อย ท่านครับขอคนละไลค์คนละแชร์ครับขอคนละไลค์คนละแชร์ครับอ่า ขอ ไอ ดี ไลน์ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับนี่ ไอ ดี ไลน์ ตามหน้าจอเลยจ้ะ ไอ ดี ไลน์ ตามหน้าจอเลยครับเหรียญต่างประเทศแบบนี้ผมรับนะรับไม่อั้นนะครับถาดนี้เนี่ยรับเงินเป็นแสนนะถาดนี้นะครับบอกเลยนะครับรับเงินเป็นแสนโอ้ยพี่ๆจ๋าพี่ๆท่านใดที่พิมพ์คำว่าหน้าเดียวมาเนี่ยกราบงามๆเลยนะน้องจะกราบงามๆเลยครับนี่อย่าลืมนะเหรียญต่างประเทศแบบนี้เวลาเจอเจอทีละเยอะๆนึกถึงผมนะครับแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณครับมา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 ฝากพระเครื่องกันหน่อยฝากพระเครื่องกันหน่อยครับวันก่อนก็ได้เช่าพระของพี่ท่านหนึ่งมาจำนวนเยอะมากๆจำนวนเยอะมากๆครับจำนวนถึง เจ็ดแปด แสนบาทนี่ครับเหรียญหลวงปู่ทิมครับใครมีแบบนี้นะครับนี่คือเหรียญหลวงปู่ทิมแปดรอบครับแบบนี้ผมรับเช่านะนี่ครับเหรียญพระเหรียญพระเนื้อผงครับพระสมเด็จแบบนี้ครับพระสมเด็จแบบนี้ครับนี่ครับรุ่นใหม่รุ่นเก่าเรารับหมดรุ่นใหม่รุ่นเก่าเรารับหมดครับขอให้แท้อย่างเดียวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี ได้ตามหน้าจอนะขอให้แท้อย่างเดียวครับสวัสดีพี่ๆทั้ง หนึ่งพันสี่ร้อย ท่านครับขอให้แท้อย่างเดียวครับนี่ครับพระใหม่พระหลวงพ่อฤาษีลิงดำครับถึงแม้เป็นพระรุ่นใหม่ครับถึงแม้เป็นพระรุ่นใหม่ตอนนี้ก็เล่นหาแล้วนะตอนนี้ผมก็เริ่มเล่นหาแล้วนะครับสร้างเป็นจำนวนหลายๆล้านองค์นะแต่ตอนนี้ครับมีราคาแล้วนะฮะสตาร์ทที่องค์หนึ่งห้าร้อยบาทครับสตาร์ทที่องค์หนึ่งห้าร้อยบาทครับมีคนบอกว่าผมซื้อจริงหรือเปล่าพี่จ๋าพี่จ๋าช่วยพิมพ์บอกเขาหน่อยช่วยพิมพ์บอกเขาหน่อยว่าผมซื้อจริงหรือเปล่านี่คือเหรียญหลวงปู่โตครับนี่คือเหรียญหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีครับนี่แบบนี้นี่ผมรับเช่าผมรับเช่านะครับให้ราคาที่ยุติธรรมบางองค์องค์ละเป็นล้านบอกเลยนะครับพระเครื่องบางองค์องค์ละเป็นล้านครับบางองค์องค์ละเป็นหมื่นครับใครมีเอามาให้ผมเช่าบูชาได้นี่เช่ามาหลายอย่างนี่ให้เพื่อนๆพี่ๆดูจตุคามครับนี่ครับเหรียญจตุคามรามเทพครับนี่แบบนี้ผมก็เช่านี่เพื่อนๆพี่ๆดูครับแบบนี้ผมก็เช่าครับเขาเรียกว่าเหรียญสแตมป์ปีสามสิบครับนี่แบบนี้รับเช่านี่ของหลวงพ่อแดงครับของหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐครับนี่แบบนี้ยิ่งรับซื้อนะนี่อันนี้หลวงปู่เทียมวัดราชกษัตริย์ตาครับนี่ครับแบบนี้ใครมีนะครับพระเครื่องพระบูชาแบบนี้ผมยินดีรับซื้อยินดีรับเช่านะครับมาครับนี่นี่พระลีลาครับพระลีลาครับนี่ของหลวงพ่อสวงวัดชีขาวมาพร้อมกับเต่าหลวงพ่อหลิวครับท่านใดนะครับมีพระเครื่องแบบนี้ครับผมรับเช่านะบอกเลยนะครับผมรับเช่าสามารถเดินทางมาได้ถึงที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านนี่พี่เต๋าบอกว่านี่ครับรับจริงครับอ่านี่พี่อ่านเองรับจริงนี่ไปขายหลายครั้งแล้วนี่อ่ะพี่ๆดูครับนี่นี่นี่ FC นี่ยืนยันให้ผมจริงล้านเปอร์เซ็นต์ไปขายมาแล้วรับจริงนี่อ่ะอ่ะพี่ๆดูเองครับดูเองครับนี่ให้พี่ๆได้ดูไงว่าผมเนี่ยรับซื้อจริงนะนี่แบบนี้นะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีนะครับเอามาขายผมได้นี่หักแบบนี้ ผมก็รับเช่านี่เพื่อนๆเห็นไหมครับหักแบบนี้เหลือแค่นี้ผมก็ยังรับเช่านะนี่นี่นี่อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณครับนี่คือเหรียญหลวงพ่อคูณครับแบบนี้ครับผมรับเช่าครับแบบนี้ผมรับเช่าครับเหรียญหนึ่งเนี่ยฮะสตาร์ทหลายๆพันถึงเหรียญเป็นหมื่นนะใครมีเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับนึกถึงผมนะครับอยากจะแบ่งให้ผมเช่าบูชามาได้เลยจ้าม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 าเรามาดูนี่กันดีกว่าครับเรามาดูนี่กันดีกว่าครับนี่คือขอเหรียญสแตมป์พี่ดิวเอาจริงหรือเปล่าผมถามพี่ดิวก่อนพี่ดิวเอาจริงหรือเปล่าพี่ดิวเอาจริงผมเอาไปให้จริงนะอ่าผมบอกเลยนะครับสำหรับพี่ดิวนะครับจัดไปครับอ่าพี่ดิวอยากได้อะไรผมให้หมดเลยพี่ดิวอยากได้อะไรผมให้หมดเลยครับมาเรามาดูนี่ดีกว่านี่คือเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้าครับพี่ๆท่านใดครับเคยมีเคยเห็นเคยใช้เหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้ารุ่นนี้รบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับ พี่ๆเคยมีเหรียญแบบนี้ไหมครับเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้าครับพี่ๆรบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับอ่าใครกดหนึ่งขอให้ของแบบนี้อยู่ที่บ้านทุกท่านนะใครกดหนึ่งนะครับขอให้ของแบบนี้หลงอยู่ที่บ้านของทุกท่านนะครับใครมีแบบนี้ผมรับซื้อบอกเลยใครมีแบบนี้ผมรับซื้อนะครับชุดนี้นะครับจ่ายเงินไปถึง สามหมื่น บาทชุดนี้ครับจ่ายเงินไปถึง สามหมื่น บาทครับใครมีนะครับแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาได้นะใครมีเหรียญสิบบาทรุ่นนี้กดหนึ่งให้ผมหน่อยครับอ่าใครมีสวัสดีพี่แม่ดาวครับอ่าใครมีเหรียญสิบบาทรุ่นนี้รบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆมาครับมาครับจะขายต้องทำยังไงจะขายแอดแอดไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอมาเลยจ้ะพี่ๆท่านใดอยากจะขายครับแอดไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอมาได้หรือถ้าเกิดอยากจะเดินทางมาหาผมถึงที่ร้านเนี่ยร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาที่ย่านนี่ตามแผนที่ตามหน้าจอเนี่ยหาง่ายนะเพื่อนๆอ่ะดูเอา save เอา capture ไปครับ capture ไปมาครับมาครับนี่คือเหรียญสิบบาทครับนี่คือเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้าที่ผมพร่ำบอกอยู่เสมอว่ามันมีแบบนี้ด้วยมันมีเหรียญแบบนี้ด้วยนี่คือเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้าที่หายากใครมีสภาพสวยผมรับซื้อครับเหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทใครมีสภาพสวยผมรับซื้อครับเหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทเรามาเริ่มดูกันครับนี่คือเหรียญสิบบาทที่มันแปลกมันพิมพ์ผิดครับแต่บ้านนี้มีถึงสี่เหรียญฟังให้ดีครับแต่บ้านนี้ครับมีถึงสี่เหรียญครับนี่เมื่อวานซื้อมานี่อยู่ไหนถุงอยู่แถวนี้อยู่เลยผมซื้อมาในราคาสี่เหรียญเนี่ยบอกเลยนะครับสี่เหรียญ สามหมื่น บาทนี่คือเหรียญสิบบาทครับมาเรามาดูกันว่าเหรียญมันแปลกไหนนี่คือเหรียญสิบบาทครับพิมพ์ด้านหัวสองด้านเพื่อนๆพี่ๆดูนะครับพิมพ์ด้านหัวสองด้านมีใครเคยเห็นบ้างนี่ครับนี่ใครเคยใช้ใครที่เคยใช้เหรียญรุ่นนี้เคยสังเกตหรือเปล่าผมเชื่อเนี่ยพี่ๆทั้ง หนึ่งพันแปดร้อย ท่านตอนนี้เคยใช้เหรียญรุ่นนี้อยู่เคยใช้เหรียญรุ่นนี้อยู่ครับแต่ไม่เคยสังเกตจริงๆแต่ไม่เคยสังเกตจริงๆครับว่ามันมีเหรียญสิบแบบนี้อยู่ด้วยนี่คือเหรียญสิบบาทนี่ครับแบบปั๊มสองด้านเพื่อนๆพี่ๆดูนะนี่ครับแบบปั๊มสองด้านจุดสังเกตวิธีดูภูมิคุ้มกันฟังให้ดีครับจุดสังเกตวิธีดูภูมิคุ้มกันสำหรับเหรียญนี้ครับดูนะให้เราดูที่ขอบนิกเกิลด้านนอก ให้เราดูที่ขอบนิกเกิลด้านนอกจะต้องพิมพ์เหมือนกันจะต้องพิมพ์เหมือนกันต้องเหมือนกันทั้งสองฝั่งเลยนะครับดูนะครับมีคำว่าประเทศไทยมีคำว่าพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดแบบนี้ต้องเหมือนกันทั้งสองฝั่งดูนะครับขอบเหรียญเดี๋ยวมีดราม่าอีกโอ้ยมันเอาเหรียญสิบไปเจียมาอย่างงู้นอย่างนี้มันต้องเป็นแบบของของคุณเท่านั้นมันถึงจะมีราคานี่ครับดูครับเหรียญสิบพวกนี้ไม่มีร่องรอยผ่านการเจียเห็นไหมครับไม่มีร่องรอยผ่านการเจียใดๆทั้งสิ้นเหรียญสิบแบบนี้หายากมีราคาครับมีราคาถามว่าราคาเท่าไหร่ใครมีสภาพสวยเดิมๆผมรับซื้อครับเหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทฟังไม่ผิดแน่นอนครับเหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทแต่ต้องเป็นเหรียญที่สภาพสวยเนี่ยร่องรอยพวกนี้เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับร่องรอยพวกนี้มีผลต่อราคาถามว่าเหรียญพวกนี้มันหลงอยู่ตามบ้านของเพื่อนๆได้ไงเพราะเพื่อนๆไม่เคยสังเกตไงครับเพราะเพื่อนๆไม่เคยสังเกตครับว่าเฮ้ยไอเหรียญสิบแบบนี้มันมีราคาและมันมีค่ามันมีค่าครับแบบนี้เหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทนี่คือเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้าครับแบบนี้ หนึ่งหมื่น บาทแบบนี้ก็ หนึ่งหมื่น บาทครับชุดนี้ผมจ่ายเงินไปถึง สามหมื่น บาทครับสำหรับเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้าย้ำนะครับมีราคาเฉพาะเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้ารุ่นนี้มีราคาต้องเป็นปีสามหนึ่งปีสามสามแล้วก็เป็นแบบนี้ครับคือแบบหัวหัวกับก้อยๆครับใครที่มีเหรียญสิบบาทรุ่นนี้อย่าลืมดูนะครับอย่าลืมดูครับ capture ครับ capture ครับ capture เก็บไว้ดูครับแล้วบอกลูกบอกหลานด้วยว่าเฮ้ยเหรียญแบบนี้มันมีจริงนะและสามารถขายได้จริงมันสามารถแปรเปลี่ยนเป็นเงินถึง สามหมื่น บาทได้นะครับมาครับมาครับอ้อฝากอีกหนึ่งเหรียญวันก่อนโดนด่า วันก่อนโดนด่านี่คือเหรียญสิบบาทครับนี่คือเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้าพระราชพิธีกาญจนาภิเษกเป็นเหรียญที่ผมประกาศซื้ออันละ สามพัน บาทฟังไม่ผิดแน่นอนอันละ สามพัน แต่เพื่อนๆพี่ๆหลายท่านตรงนี้ครับบอกตรงนี้เลยครับเพื่อนๆพี่ๆหลายท่านไม่เข้าใจเกี่ยวกับเหรียญสิบบาทกาญจนาที่ผมประกาศรับซื้อนี่คือเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกปีสองห้าสามเก้าครับเป็นเหรียญที่แปลกเพื่อนๆเห็นไหมครับไส้สีขาวกินเข้ามาในไส้สีเหลืองแบบนี้ครับไส้สีขาวตรงนี้ครับกินเข้ามาในไส้สีเหลืองแบบนี้ไร้รอยต่อนะตรงนี้ไม่มีรอยต่อนะครับดูนะครับตรงนี้ไม่มีรอยต่อพอพลิกกลับมาอีกหนึ่งฝั่งครับพอพลิกกลับมาอีกหนึ่งฝั่งครับเห็นอะไรไหมครับเห็นอะไรไหมครับนี่คือเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกที่มันตลกที่มันแปลกครับมันแปลกยังไงเพื่อนๆพี่ๆดูฝั่งนี้เพื่อนๆพี่ๆดูฝั่งนี้ครับมันแปลกเนี่ยไส้สีเหลืองมันกินเข้ามาในไส้สีขาวแบบนี้ครับผมยินดีรับซื้อเหรียญสิบบาทกาญจนาครับอันละ สามพัน บาทใครมีนะครับเหรียญสิบบาทแบบนี้หรือว่าเหรียญสิบบาทรุ่นอื่นที่เป็นแบบนี้ ผมยินดีรับซื้อครับ capture ครับ capture ครับท่านใด capture แล้วกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆมาครับ capture ครับเหรียญสิบบาทกาญจนาอันละ สามพัน บาท capture ไว้ครับ capture ไว้ดูครับอันละ สามพัน บาทครับนี่ฮะ capture จ้าใคร capture แล้วกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆมาครับ capture แล้วกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆมาครับเป็นไงครับเพื่อนๆกับเหรียญสิบบาทที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยว่าถ้าเกิดใครมีสังเกตดูสักนิดอาจจะรับเงินถึง สามหมื่น บาทได้นะครับมันเป็นเงินที่เยอะมากๆมันซื้อทองได้บาทกว่าเลยนะใครมีนะครับไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่านะครับเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากจะขาย add ไลน์ ไอ ดี ได้ตามหน้าจอแล้วลองส่งรูปของเพื่อนเนี่ยมาประเมินราคาของของท่านมีราคาผมจะรีบตอบกลับทันทีนะครับแต่ก็เกิดของเพื่อนๆยังไม่มีราคากราบขออภัยมาณที่นี้นะครับขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวนะไลน์มันเยอะมากมันตอบไม่ทันจริงๆครับวันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยขอลาเพื่อนๆทั้ง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ท่านไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ S I B A N K ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ